ว้ายอันนี้เหลือลูกเดียวค่ะ
เหลือแค่ลูกรีวิวเหรอ เหลือแค่ก้อนรีวิวนะแม่นะ มันจะปนผ้ากีฬาด้วยตัวเนี้ยลูกค้าหลีกหนีไม่ได้เลยอ่ะแต่ว่าเขาก็เป็น feel แบบใส่เป็น feel แบรนด์มาให้ลูกค้าใส่เป็น feel แบรนด์มีอะไรงี้มาให้นะคะกางเกงยีนเมื่อกี้เป็นกางเกงยีนขาสั้นนะคะพี่รหัส GS ก้อนใหม่กางเกงยีนนะ
กางเกงยีนเดี๋ยวนะ
เมื่อกี้ L29
L29 ลูกใหม่นอหนู
ว้ายผ้ากระเด็น
ไม่เป็นไรพี่หนูเก็บเอง
โทษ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  นอหนู
13ค่ะ
13นะคะนอหนู13นะลูกค้า นะคะ งานกางเกงยีนขาสั้นเมื่อกี้นะพี่หมามีถ้าเอาก้อนใหม่พิมพ์นอหนู13ได้เลยหรือถ้าจะเอาก้อนรีวิวก็
กอไก่6
กอไก่64นะคะก64พี่ส่วนตัวนี้ M08 นะแม่นะ M08 มีปนผ้ากีฬาด้วยนะคะงานคอตตอนงานกีฬาไซส์ออกใหญ่ดีนะไซส์ออกใหญ่ดีแม่แต่แค่ว่าถามหนูก็คือแบบติดอย่างเดียวเลยคือมันติดผ้ากีฬา นะคะติดผ้ากีฬาเลยแต่ผ้ากีฬาเขาก็จะเป็น feel แบบอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย เป็นผ้ากีฬาที่เป็นสไตล์ประมาณนี้ นะคะ สีออกแบบโทนหวานก็มีนะโทนเท่ๆก็มีเนี่ยเห็นนะสกรีนลูกค้าราคาเท่าไหร่ตัวนี้
ตัวนี้ 4,500
4,500 นะคะ 4,500 บาทลูกค้าอุ้ยนี่เห็นไหมไนกี้ ยืดชาย40 โล 4,500 นะคะ อุ้ย อุ้ยมันจะยังไงโอ้ ยังไงยังไงแท้เทียมแม่ไปเช็คเอา ไปเช็คเอา <laughs> เพราะว่าดูไม่เป็นเหมือนกันดูไม่เป็นเหมือนกัน 4,500 เหลือแค่ก้อนรีวิวแล้วนะ แม่เอาได้เอาเลยเอาให้ทันรหัส CF มา
กอไก่26ค่ะ
กอไก่26ค่ะตีประมาณ200ตัวนะลูกค้าไม่เกินนี้ นะคะกอไก่26พิมพ์มาเลยก26ก26ยืดชาย นะคะเหลือลูกสุดท้ายแล้วแม่ ลูกสุดท้าย เลยนะลูกค้านะ นี่สีพื้น ได้สีพื้นได้ลายสกรีนนะคะได้งานกีฬาด้วยขอบคุณมากค่ะโซเอาเรียบร้อยแม่โซเอาเรียบร้อยลองดูนะพี่ค่ะลองเอาไปดูนะนี่ Adidas Adidas งานกีฬา นะคะ อันนี้แท้ไหม The North นะคะ The North Face เดี๋ยวต้องดูป้ายก่อน ไม่เห็นป้ายนะแม่นะไม่เห็นแท็ก ประมาณ200อ่ะพี่ นะคะยืดชายนะยืดชายได้มาน่าจะ มีแค่เบอร์เดียวเนาะไม่มีเบอร์เกรด B ไม่มีเบอร์เกรด B มานะคะลูกค้า เบอร์เดียวเลย แล้วก็นอกจาก yellow แล้วนะแม่ประมาณอาทิตย์หนึ่งเดี๋ยวเจอกับป้ายแพนด้านะแพนดงแพนด้างานญี่ปุ่นอะไรอีกจริงๆก็เข้ากันทั้งเดือนเลยตู้มาไล่มาเรื่อยๆทั้งเดือนเลยแม่ รอเลยนะ รอได้เลย วิสีพื้น นี่ เฮ้ยนี่สวย เฮ้ยสวยสวย45 โลเฮ้ย40 โลตัวนี้40 โลนะแม่ย้ำอีกรอบเพราะว่า มันจะมีของแพนด้าที่เป็น45แต่ตัวนี้จะทำแค่40 โลกับของไปบูเพราะว่า2โรงนี้เขาจะชอบมีอุบัติเหตุเรื่องน้ำหนักตลอดเลยนะคะลูกค้า นี่ นะ ไปลูกค้านะคะ งานสุดท้ายของเช้านี้แล้วแหละยืดชายเดี๋ยวรายการอื่นๆแปะโป้งไว้ก่อนเดี๋ยวเจอกันอีกทีรอบบ่าย <laughs> เดี๋ยวเจอกันอีกทีตอนบ่ายนะขอพลอยไปพักกล่องเสียงสักครู่ส่งน้องๆไปทานข้าวสักครู่นะคะลูกค้าแล้วเดี๋ยวเจอกันอีกทีอ่ะรอบบ่ายแน่นอนนะคะรอบบ่ายเดี๋ยวเจอกัน จอแดนค่ะนี่ โอ้โห <coughs> อุ้ย เบอร์นะป้ายเบอร์นะแต่ว่าอุ้ยแม่เอาจริงแบรนด์มันก็ออกเลิศนะ แบรนด์สกรีนการ์ตูนไซส์อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พวกงานโซนผ้ากีฬาก็ไม่แย่นะผ้ากีฬาก็เป็นแบบ Adidas Nike Puma หรือแบบเนี่ยสามแถบอย่างเงี้ยลูกค้า ไม่แย่เลยนะไม่แย่เลย ค่อนข้างโอเคจะมีเหลือที่เราติดไว้อีกอย่างหนึ่งก็คืองานแบรนด์ล้วนเนาะงานแบรนด์ล้วนเดี๋ยวเรามาเปิดเช็คกันนะไลฟ์รองเท้าโลลิต้านะคะกันเสื้อกันหนาว LW 2121211นะคะทั้งสองเบอร์เลยเดี๋ยวเจอกันตอนบ่าย นะคะลูกค้าเจอกันอีกทีตอนบ่าย นะคะนี่ ได้เลยนะ งานนี้ได้เลยนะ ลูกค้า กำลังดูว่าตัวอะไร มอสย้อมผมสีแดงดีกว่า ให้มอสย้อมดีกว่า อยากเห็นมอสย้อมนะเอาดี พี่อยากเห็นมอสย้อมย้อมเลยเนี่ยเดี๋ยว ย้อมละย้อม ตอนนี้ Converse นะนี่ Converse ลูกค้าสวย เนี่ยค่ะงาน M08 นะลูกค้าใช้ได้ เบอร์นี้ใช้ได้นะใช้ได้ รุ่น oversize ล้วนอะแม่หนู
พี่อะไรอ่ะ พี่ลิน
อะไรนะ
BKP พี่ลิน BKP
พี่ลินเขาได้ใช่ไหมพี่ลิน BKP ได้นะคะพี่ลิน BKP ได้นะ อยากหางาน US สวยๆนะพี่อยากเอามาอยู่ นะคะพวกแบบงานเสื้อยืดเสื้ออะไรเนาะ เดี๋ยวก็จะเตรียมแบบว่า ตามฤดูกาลนะเสื้อยืดเดี๋ยวเสื้อยืดก็จะมาแล้วฤดูกาลเสื้อยืดนะเสื้อยืดเนี่ยเดี๋ยวมีเท่าไหร่ก็คือแบบหมดแน่นอนถ้าเข้าช่วงมีนา มีนาเนี่ยจะเป็นช่วงพีคหนูเลยนะพี่
ที่ร้านเลย
นี่ลูกค้า อ่ะตามนี้แล้วเดี๋ยวเจอกันอีกทีนะคะช่วงบ่ายตอนนี้ขออนุญาตลาไปก่อนกับเยลโล่ช่วงเช้าแล้วเจอกันนะคะลูกค้าไปแบบละครหลังข่าวตัดจบแบบละครหลังข่าวสวัสดีค่ะ